เฮ้ยโยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตอนใหม่ของเราแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรองเท้าฟุตซอลบ้างครับ ซึ่งรองเท้าฟุตซอลที่ผมจะมารีวิววันนี้นะครับนั่นก็คือรองเท้ายี่ห้อ XSIS ครับแต่วันนี้ผมจะไม่ได้มารีวิวคนเดียวนะครับ
มีเพื่อนๆจากทีมสุวรรณพันธ์มารีวิวกับผมครับ สวัสดีครับผมชื่อแตมตำแหน่งตัวท้ายครับ
สวัสดีครับผมกล่องตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวาครับ
สวัสดีครับผมโชคตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายครับ งั้นเดี๋ยวมาดูกันว่ารองเท้าฟุตซอลยี่ห้อ XSIS ในรุ่น Kinetic Sensation 2.0 จะเป็นไงบ้างครับ มาดูกันเลย สำหรับสีสันและการออกแบบของรองเท้าฟุตซอลยี่ห้อ XSIS รุ่น Kinetic Sensation 2.0 ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นเปิดตัวล่าสุดในปี 2022 นี้ครับ โดยส่วนแรกก็คือตัว upper ก็จะเป็นหนังธรรมชาติคุณภาพสูงครับ ประกอบขึ้นเป็นโครงรองเท้าด้วยผ้าถักชนิดพิเศษ แล้วเคลือบผิวด้วยยาง TPU ที่มีความยืดหยุ่นสูงครับ ถัดมาก็จะเป็นส่วนรองพื้นโฟมในรองเท้าที่ผลิตจากโฟมไฟลอนชนิดพิเศษเพื่อการเล่นฟุตซอลโดยเฉพาะทำให้เวลาเราวิ่งลงน้ำหนักไปพื้นโฟมจะไม่ยุบตัวง่ายๆครับ ส่วนตัวพื้นรองเท้าเนี่ยก็จะเป็นพื้นยางแบบพิเศษครับที่เรียกว่า Magnitech ซึ่งให้การยึดเกาะที่ดีเยี่ยมครับ โดยพื้นแบบนี้ก็จะเหมาะกับสนามที่เป็นพื้นฟุตซอลที่เป็นพื้นยางทั่วไปพื้นปาเก้หรือว่าสนาม indoor ต่างๆที่ใช้เล่นกีฬาครับ ส่วนสีสันที่ออกมาขายเนี่ยก็จะมี4เฉดสีให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อกันครับ ก็คือสีเทาสีขาว และก็สีเปิดตัวใหม่ก็คือสีแดงและสีน้ำเงินครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อมาใช้บ้างเนี่ยดูคลิปนี้ให้จบครับ เดี๋ยวผมมีโค้ดส่วนลดเด็ดๆให้ตอนท้ายคลิปครับ สำหรับความกระชับและความสบายเมื่อสวมใส่ไปนะครับจากที่พวกผมได้ลองกันก็ถือว่าใส่ได้หลากหลายไซส์มากๆครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เท้ากว้างเท้าบานและเท้าเรียวครับซึ่งไซส์ที่ทาง XSIS ได้วางขายเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เบอร์ 37 EU แล้วก็ถึงเบอร์ 44 EU ครับโดยหลังจากที่พวกผมลองใส่ไปในครั้งแรกเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่ารองเท้าเนี่ยมีอาการบีบหรือกัดอะไรเลยครับแถมยังรู้สึกใส่สบายและนุ่มมากๆอีกด้วยครับส่วนการเคลื่อนที่ในระหว่างวิ่งหรือเปลี่ยนทิศทางแบบกระทันหันเนี่ยรองเท้าก็ยังกระชับโอบแน่นดีอยู่ครับก็ถือว่าเป็นรองเท้าฟุตซอลที่รู้สึกประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ใส่เลยครับ มาต่อกันที่สัมผัสเมื่อเวลาเล่นกับลูกฟุตซอลนะครับ โดยส่วนต่างๆบนตัวรองเท้าที่สามารถทำให้เราเล่นฟุตซอลได้อย่างลื่นไหลเนี่ย ส่วนแรกก็คือหนัง upper บริเวณหลังเท้าที่ช่วยในการครองบอลได้ติดเท้ามากขึ้น รวมไปถึงการยิงบอลด้วยหลังเท้าเนี่ยก็มีความรู้สึกเต็มข้อดีขึ้นครับ ส่วนต่อมาก็คือขอบยางบริเวณปลายเท้าครับ ตรงส่วนนี้ก็จะช่วยในเรื่องการยิงบอลด้วยลูกยิงแบบฉีดยาทำให้มีความรุนแรงมากขึ้น แล้วก็ส่วนปลายเท้าของเราก็จะไม่เจ็บมากครับ ส่วนสุดท้ายก็คือตัวพื้นบริเวณฝ่าเท้าครับ ซึ่งส่วนนี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการคลึงบอลด้วยฝ่าเท้า หรือการรับบอลด้วยฝ่าเท้าครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่แปลกใจเลยนะครับ เพราะว่ายางชนิดพิเศษที่เขาผลิตมาเนี่ยทำให้ลูกฟุตซอลเนี่ยติดเท้าดีขึ้นครับ
เวลาเรา จับบอลจะรู้สึกว่ามันเก็บบอลได้ดีเอาบอลลงดีครับ อีกอย่างมันนุ่มด้วยครับ แล้วก็เวลาเราเลี้ยงหรืออะไรมันก็สามารถไปได้ดั่งใจเรานึกเลยครับ ฟุตซอลเวลายิงเขาก็ต้องลูกฉีดยาเลยครับ เพราะว่ามันเร็วแล้วก็แรงด้วยครับ นี่ครับ มันจะเป็นส่วนที่แบบไม่ แบนจนเกินไปครับ มันจะนูนออกมาเวลาจิ้มแล้วจะรู้สึกว่าแรงแล้วก็ไปได้ดั่งใจเรานึกครับ
สรุปโดยรวมนะครับหลังจากที่เราได้ลอง test รองเท้าฟุตซอลรุ่นใหม่ของค่าย XSIS ที่ชื่อว่า Kinetic Sensation 2.0 ซึ่งรองเท้าฟุตซอลรุ่นนี้ก็ตอบโจทย์ทุกสไตล์การเล่นได้อย่างดีครับ รวมไปถึงวัสดุในการผลิตที่มีคุณภาพสูง ก็ทำให้รองเท้ามีความยืดหยุ่นและอายุการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้นครับ โดยราคาเปิดตัวที่ขายของรุ่น Kinetic Sensation 2.0 ก็คือ 2,190 บาท โดยจัดจำหน่ายในเพจ Facebook Exit Thailand ที่ผมแปะลิงก์ไว้ใน top comment แล้วก็ QR Code ที่อยู่บนหน้าจอเพื่อนๆครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆกดเข้าไปซื้อที่เพจ แล้วใช้โค้ดที่เป็นชื่อช่อง sidekickzer ก็จะได้รับส่วนลด 10%สำหรับรุ่นสีแดงและน้ำเงิน ส่วนสีเทาและสีขาวก็จะได้รับส่วนลด 20%เลยทีเดียวครับ แล้วก็ขอบคุณเพจ Exit Thailand สำหรับรองเท้าฟุตซอลเจ๋งๆที่นำมา test และรีวิวให้เพื่อนๆชมในคลิปนี้ครับ
แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆน้องๆนะครับจากทีมสุวรรณพันธ์นะครับที่มารีวิวรองเท้าฟุตซอลยี่ห้อ XSIS ของเรารุ่นนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเรา sidekickzer นะครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
หิน